ว้าวว้าวว้าววันนี้ SK ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มตัวนี้กันเลยค่ะ ซุ้มตัวนี้นะคะเป็นซุ้มที่ SK ยินดีนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ แตกต่างแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แต่ก็ฮิตติดกระแสเป็นที่นิยมที่สุดเลยค่ะตัวนี้นะคะเรียกว่าทรงฟู้ดทรัคนะคะ
ตัว
มีขนาดอยู่ที่สามคูณสองเมตรนะคะ มีหน้าต่างกันขโมยให้หนึ่งชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างกระจกบานเลื่อนแบบนี้ด้วยนะคะ เปิดเข้าไปก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะ บาร์ไม้หัก L สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนพ่นเคลือบเงาอย่างดีเลยนะคะ เงามากๆเลยค่ะ แถมยังกันน้ำแล้วก็กันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเปิดกระจกออกมาได้นะคะ เอาไว้รับส่งออเดอร์ได้เลย เพราะว่าเรานะคะมีบาร์ไม้รองรับไว้ให้ลูกค้าแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดกระจกไว้รับส่งออเดอร์ได้เหมือนกันเลยนะคะ มองเข้าไปก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้ากุผนังอย่างดีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ โครงสร้างของมันนะคะทำจากเหล็กกัลวาไนซ์อย่างดีเลยนะคะ ด้านในนะคะมีกระเบื้องยางสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ยิ่งมองก็ยิ่งหรูหราอลังการงานสร้างแบบฉุดใจไม่อยู่จริง ๆ ค่ะ มีชั้นวางของให้อีก สอง ชั้นไปพร้อมกับซิงค์น้ำพร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้สวยขนาดนี้ปังขนาดนี้นะคะ
สวย
ใครอดใจไม่ไหวนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามเนี่ยก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ SK มีแอดมินพร้อมให้บริการตลอดเวลาค่ะ